มีอาการยังไงบ้างคะคุณพี่
มีอาการปวดสะโพก
ค่ะ
แล้วก็ร้าวลงขาค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะปวดสะโพกตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ ปวดเนี่ยแถวนี้ค่ะ แล้วมันร้าวลงขา
ค่ะ ร้าวลงขาเลย
แล้วทำให้กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงค่ะ
ค่ะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่นานแค่ไหนคะ
ก็เป็นปีอะค่ะ แต่เราไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ เราไม่รู้ว่าอาการที่เราเป็นน่ะคือกระดูกทับเส้นเราไม่รู้จริงๆใช่ค่ะ
จนมาเห็นโฆษณา ก็เลยได้ทราบนะคะ
ก็เลยพอมาเห็นโฆษณารีวิวก็ถึงได้ว่าโอ้อาการอย่างนี้เขาเรียกกระดูกทับเส้นเหรออะไรเงี้ยค่ะ
และเราเป็นถึงระดับที่ห้าแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าทิ้งเอาไว้นี่มีมีโอกาสที่จะต้องไปผ่าตัดอนาคตด้วย
ใช่
มารู้จักยูโปรเฟกยูออยได้ยังไงคะ
ดูรีวิวที่ TikTok ค่ะ มันตรงกับที่อาการเราเป็นนะคะก็เลยลองสั่งมาทานดู ทานครั้งแรกเอ่อหลังอาหารสองเม็ด พอตื่นเช้าขึ้นมาลุกง่าย รู้สึกเบาตัวขึ้นนะคะ
ค่ะการเดินเหินเป็นยังไงบ้างคะ
การเดินก็ก็ดีขึ้นนะคะ
หลังจากที่ทานกี่วันเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลย
หลังจากทานหมดไปชุดหนึ่งค่ะเจ็ดวัน ก็เห็นผลชัดเจนว่า
เจ็ดวัน
เออ เราต้องทานต่อละ เพราะว่าเราอยากหายขาดค่ะแต่
ค่ะ หลังทานไปหนึ่งชุดเนี่ยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ค่ะยืนยันว่าเป็นผู้ใช้จริงไม่ใช่หน้าม้านะ
ใช้จริงค่ะ ไม่ได้หน้าม้าใคร อย่าไปปล่อยทิ้งไว้นานค่ะ มันทรมานมาก
ใช่ค่ะไม่มีประโยชน์เนาะ
ใช่ มันทรมานจริงๆ เงินหายากก็จริง แต่สุขภาพคุณนะถ้าเกิดว่าคุณละเลยไปแล้วคุณก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่ไหม
ข่าวดีค่ะวันนี้นะคะ ยูโปรเฟก แล้วก็ยูนิออยของเรานะคะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะนี่นะคะนี่คือแพ็กเกจเก่าคือกระปุกนะคะนี่คือแพ็กเกจใหม่จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเนาะหนึ่งกล่องของตัวยูโปรเฟกนะคะดูแลกระดูกและข้อนะคะก็คือมีสองแผงแผงละสิบห้าเม็ดนะคะแล้วก็หนึ่งกล่องนะคะของตัวยูนิออยมีสองแผงแผงละสิบห้าเม็ดเหมือนกันค่ะตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมแล้วก็คงคุณภาพของสินค้าได้ดีกว่าเดิมกันชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พกพาสะดวกใครที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ดูแลมาหลายวิธีไม่ดีขึ้นโทรมาปรึกษาเราแล้วก็สั่งซื้อกับเจนนี่ได้เลยนะคะแพ็กเกจใหม่เบอร์ของใหม่ทั้งหมดนี้เลยค่ะ